Click to Know รับรู้ข่าวสารกับเทศบาลเมืองกำแพงเพชร
สวัสดีครับ วันนี้รายการ Click to Know มารู้จักกับผมนายณัฐพล เล้าเจริญ รองนายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชรครับสำหรับวันนี้นะครับเราพาทุกท่านมารู้จักกับศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ เป็นสถานที่ซึ่งจัดตั้งขึ้นโดยความตั้งใจของเทศบาลเมืองกำแพงเพชรเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของผู้สูงอายุของเราครับ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองกำแพงเพชร เป็นศูนย์ที่ได้รับเกียรติบัตรรับรองมาตรฐานการพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุในระดับดีมาก เกรด A จากกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ถึงปี 2568 คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองกำแพงเพชรเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อให้ผู้สูงอายุมีสถานที่ในการทำกิจกรรมร่วมกัน ให้สุขภาพกาย สุขภาพใจ สมบูรณ์ แข็งแรง และเบิกบาน จึงได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุขึ้น ปัจจุบันศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุเทศบาลเมืองกำแพงเพชรได้ดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้ 1. โรงเรียนผู้สูงอายุนครชากังราว 2. นวดแผนไทย กายภาพบำบัด 3. การส่งเสริมอาชีพ 4. บาร์สโลป 5. ไตรเอ็กซ์ไซส์ 6. ห้องคาราโอเกะ ทั้งนี้กิจกรรมภายในศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุเทศบาลเมืองกำแพงเพชรเปิดให้บริการในวันเวลาราชการ ด้วยความห่วงใยและใส่ใจคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองกำแพงเพชรขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชรมาร่วมเป็นสมาชิกศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองกำแพงเพชรเพียงท่านมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1. มีภูมิลำเนาในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองกำแพงเพชร 2. ผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไป เอกสาร บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่กองสวัสดิการสังคมชั้น 2 เทศบาลเมืองกำแพงเพชร ในวันและเวลาราชการ หมายเลขโทรศัพท์ 055-718-200 ต่อ 433 ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองกำแพงเพชร เราหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าเราจะได้ทำกิจกรรมดีร่วมกันกับผู้สูงอายุของเราอย่างมีความสุขครับ รับรู้ข่าวสารเทศบาลเมืองกำแพงเพชรง่ายๆ เพียงแค่คุณคลิกกับ Click to Know ครับ